ไปคุยกับคุณวัลลภ ศรีอำพรได้เลย สวัสดีครับพี่วัลลภ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การสร้างแรงบันดาลใจในฐานะที่พี่วัลลภเนี่ยเป็นคนพิการดีเด่นทางด้านคุณธรรมนะครับ พี่วัลลภตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค2ครับจังหวัดระยองครับ
อยู่ที่ระยองนะครับ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค2นี่ถือว่าอยู่ในส่วนของงานประกันสังคมไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ยังไงเอ่ย
เป็นหนึ่งในครับ
เล่าลักษณะการทำงานให้ผมฟังนิดนึง เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยตอนนี้ผมก็เป็น ลูกค้าประกันสังคมอยู่เนาะ ประกันสังคมก็จะช่วยดูแลเรื่องนู่นนี่นั่น แต่ว่าเอ๊ะผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางประกันสังคมเนี่ย เขามีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานด้วย เป็นยังไงครับ
ครับก็คือ จะเป็นให้บริการเกี่ยวกับ คนที่มีที่ทำประกันสังคมไว้อะครับ
ครับ
ครับก็คือจะมีบาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน แล้วก็ บาดเจ็บนอกงาน
ครับ
ที่มีประกันสังคมนะครับสามารถเข้ามาฟื้นฟูที่นี่ได้ก็จะมีฟื้นฟู ทั้งหมด3ด้านนะครับก็จะมีฟื้นฟูด้านการแพทย์
ครับ
ด้านจิตใจแล้วก็ฟื้นฟูด้านอาชีพครับ
ครับ ทางด้านการแพทย์จิตใจแล้วก็อาชีพนะครับ แปลว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ได้พิการมาก่อน ไม่ได้บาดเจ็บมาก่อน ต้องเป็นลูกค้าประกันสังคมมาก่อนถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาประกันสังคมไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานสมมติที่ระยองเองมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาเกิด ประสบเหตุใดๆก็แล้วแต่จนกระทั่งทำให้ร่างกายเนี่ย เกิดพิการขึ้นมาหรือว่า ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้บริการทางด้านนี้ที่ศูนย์นี้ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนพิการอยู่แล้ว
ครับ
แล้วสามารถทำประกันสังคมแล้วเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเป็นการจ้างงานในมาตรา33ใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ครับก็สามารถทำประกันสังคมแล้วก็ ถ้าบาดเจ็บก็สามารถใช้บริการนี้ได้เหมือนกันครับ
อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีบริการทางด้านนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนพิการที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้ด้วยเนาะในส่วนของประกันสังคม
ครับ
แต่ ประเด็นที่เราครับผม
เพราะว่า ครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ย
เพราะ
ผมก็เป็นคนปกติมาก่อน
ครับ
ก็แล้วก็อุบัติเหตุก็คือตอนนั้นผมก็ทำประกันสังคมอยู่
ฮะ
คือเนี่ยที่ผมได้มาอยู่ที่นี่เพราะว่าประกันสังคม เพราะว่าอย่าง ผมบาดเจ็บ ต้องตัดขาเนี่ยครับผมก็มีประกันสังคมตอนเนี้ยถ้าไม่มีตอนนี้ผมก็แย่เหมือนกันแล้วก็
ครับ เออ
แล้วก็ผมก็ ใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปแล้วตรงที่ผมปกติแล้วก็อุบัติเหตุมา ผมก็ออกจากงาน ก็ไม่ได้มีงานทำ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยพอดีทางประกันสังคมให้โอกาสคนพิการครับ
ครับ
มีตำแหน่งงานคนพิการจ้างมาผมก็มาทำงาน
อา
ในมาตรา33ใหม่ครับผม
ครับ คือตอนแรกเนี่ยกะจะถามอยู่แล้วว่าเอ้ยท้ายที่สุดเข้าไปอยู่ในการทำงานตรงนี้ได้อย่างไรก็คือเล่าย้อนมาตั้งแต่ว่าตอนแรกนั้น ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะทางรถยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ทางรถครับรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ทางรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ทำให้เราต้อง ดูแลเป็นพิเศษเรื่องขา
เอ่อ ใช่ครับก็คือ
ตอนนั้นไปสองข้างเลยอะครับ
พยายามเก็บไว้แล้วครับแต่ว่ามันเก็บไว้ไม่ได้ก็ตัดทีละขาแหละครับแล้วก็ตัด
ครับ
หลายครั้ง <laughs> กว่าจะ กว่าจะสองข้างแบบนี้ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นก็สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์เรื่องของประกันสังคมได้ในการดูแลรักษาไปในทีละครั้งทีละครั้งไปจนกระทั่ง ครั้งล่าสุดใช่ไหมฮะ แล้วก็ทางประกันสังคมเห็นว่าเอ้ยพอเราเข้าไปใช้สิทธิประกันสังคมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเอาเขามีเรื่องของตำแหน่งงานด้วยก็เลยสามารถรับเราเข้าทำงานได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออ ถ้าอย่างนั้น
ก็พอดี
ครับผมพอดีว่ายังไงนะครับ
ทาง ทาง ประกันสังคมครับทางศูนย์เนี่ยให้โอกาสคือเปิดรับตำแหน่ง
ครับ
งานพอดี
ฮะ
จริงๆ จริงๆผมมาเข้ามาฟื้นฟูที่นี่มันจะมีทั้งหมดห้าศูนย์นะครับที่รองรับห้าภาคห้าศูนย์
ครับ
มันจะมีศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยทุกภาค ตอนนั้นมีที่ปทุมธานีคือผมอุบัติเหตุแล้วผมตัดขาเสร็จแล้วผมอยากจะรีบกลับมาทำงาน
ปทุมธานี ครับ
คือแบบเดี๋ยวจะไปใส่ขาเทียมมันใช้เวลา3 เดือน
ครับ
แล้วก็จะรีบกลับมาทำงานแต่เอาเข้า
ครับ
ผมจะไปที่ปทุมธานีแต่ว่าตอนนั้นที่ปทุมธานีเต็ม
ครับ
ผมก็เลยเอ้ยทำยังไงก็ได้ให้ใส่ขาแล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้เร็วที่สุดผมก็เลยเลือกที่
ครับ
เขาบอกว่ามีที่ระยองถ้ามาได้เลยผมก็เลยรีบมา3 เดือน
ครับ
มาลอง แต่ว่าสุดท้ายฟื้นฟูไปประมาณปีกว่าแล้วก็เดินไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างยากมันสองข้างครับแล้วมันเหนือเข่า
อ่า ครับ
ขามันต้องค่อนข้างดี ก็ ไม่ได้ผมก็เลยโอเคแล้วผมก็ อยู่ที่นี่มาประมาณปีกว่าแล้วก็เป็นศูนย์การฟื้นฟูผมก็กลับไปทำงานฟรีแลนซ์ที่กรุงเทพ
ครับ
แต่พอดีเขาเปิดตำแหน่งว่างประมาณทำงานอยู่ประมาณฟรีแลนซ์อยู่ประมาณ5-6 ปี
ฮะ
ที่ศูนย์ฟื้นฟูเขาเปิดรับผมก็เลยอะลองดูเพราะว่าการใช้ชีวิตคนพิการมันก็ค่อนข้างยากในกรุงเทพเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะมากเพราะว่าผมไม่ใช่คนกรุงเทพผมไม่ได้มีที่พัก
ครับ ครับ
ไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
ก็คือ ต้องค่าเช่าทุกอย่างครับคือต้องจ่ายหมดต้องหามาจ่ายมันก็มีต้นทุนผมก็เลยว่าโอ๊ยถ้าอยู่ในกรุงเทพต่อไปมันจะไหวไหมเนี่ย
อืม
ก็เลยโอเคงั้นลองมาดู แต่ว่า ก็ลองมาดูก่อนว่าจะอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ไม่ได้ผมก็จะกลับกรุงเทพเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่มา13
ครับ
ปีแล้วครับ
เดี๋ยวนะเบื้องต้นพี่วัลลภเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร
นครสวรรค์ครับ
เป็นคนนครสวรรค์แต่มาทำงานที่กรุงเทพ
ใช่
แต่พอมาเกิดเหตุปุ๊บก็รู้สึกว่าเป็นห่วงงานอยากรีบฟื้นฟูร่างกายกลับไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าเอ้ย
มาทำงานที่กรุงเทพ
ทางศูนย์ที่ระยองเปิดรับในการฟื้นฟูก็มาระยอง
ครับ
ใช่ไหมฟื้นฟูไปฟื้นฟูมาปรากฏเอ้าเขาเปิดรับทำงานสนใจไหมทำงานที่ระยองคิดไปคิดมาชั่งน้ำหนักอยู่ระยองดีกว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม นับจากวันที่เข้ามาอยู่ที่ระยองที่ศูนย์ฟื้นฟูนะจนกระทั่งทำงานแล้วจนปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ระยองมาแล้วกี่ปี
ใช่ 13 ปีครับ
ไปไปมาเปลี่ยนเป็นคนระยองแล้วเนาะ
ใช่ครับคือ ไม่อยากเข้ากรุงเทพแล้วครับ <laughs> เพราะว่ามันวุ่นวายมากเลย
เออไม่อยากเข้ากรุงเทพแล้ว
ครับ
ใช่ไหมความรู้สึกเราเปลี่ยนไปยังไงตอนนั้นน่ะเอาตอนแรกก่อนตอนที่รู้แน่แล้วว่าเอ้ย ชีวิตเรามันไม่น่าจะเหมาะกับกรุงเทพละต้องไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นจังหวัดระยองเนี่ยความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยอะไรเป็นจุดเปลี่ยน แล้วอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเออแน่ใจละไปอยู่ระยองเถอะ
คือ มันมีค่าเช่า ห้องผมต้องเช่าเอง
อืม
แล้วผมทำงานฟรีแลนซ์เนี่ย หลังๆมางานมันเริ่มน้อยลง
ครับ
คือ ผมทำงาน ในหนึ่งเดือนเนี่ย หมดไปประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วผมยังไม่มีงานเลยคือลุ้นว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าห้อง
พี่วัลลภทำงานฟรีแลนซ์อะไร
เออเกี่ยวกับงานออกแบบเนี่ยครับ present เออเป็นพวก งาน งานออกแบบสามมิติอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็คือมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก
ใช่
สามมิติ
ใช่ใช่
คือเรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เออจริงๆผมเรียนจบ ครุศาสตร์สถาปัตยกรรม แต่ว่ารุ่นผมก็คือมันก็เป็นรุ่นมือนะรุ่นเขียนมือเขียนแบบมืออะไรพวกนี้
อ๋อ ฮะ ครับ
ส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยคือมาหัดเอง
ครับ
แต่ว่าได้พื้นฐานงานออกแบบมาแต่ว่าเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย
อ่า
เราก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันเราก็ไม่ได้มีเพราะว่าตอนเรียนเราก็ไม่ได้มีคอม
นี่คือการออกแบบสถาปัตย์โดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนช่วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งใช้ทักษะสูงมากนะครับ ทีนี้คือความยากลำบากของเราเนี่ยหลังจากที่ ขาไม่อยู่ละมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในกรุงเทพแล้วก็การทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นก็เลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดว่าเออไปอยู่ที่ระยองดีกว่า ใช่ไหมเอ้าแล้วอย่างนี้ทีเนี้ยหลังจากไปอยู่ที่ระยองใช่ไหมต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเป็นปีๆเลยนะครับ
ใช่
ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยได้ทำงานเนี้ยเป็นฟรีแลนซ์ไปด้วยไหมเพราะว่าเอ้ยมันก็ยังทำได้นี่ใช่ไหมนั่งทำได้ออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆไหมครับในช่วงเวลานั้น
มีครับมีครับ
มี
ครับก็คือก็ยังมีเพื่อนๆเอางานมาให้ทำบ้างครับ
ครับ
แต่มันก็จะค่อยๆเริ่มลดลงลดลงเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วครับมันบางทีมันต้องเจอต้องคุยกันนะครับ
อ๋อนั่นก็เลยเป็นปัญหาสำคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่ ทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เข้าไปทำงานพอมีโอกาสทางประกันสังคมปุ๊บเข้าเลย
ครับ
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหมพี่ ยังมีอยู่ไหมทำคู่ไปกับประกันสังคมเลยแบบเนี้ย
ตอนนี้ก็ทำวันหยุดมันก็จะมี ปีหนึ่งจะมี1 ถึง 2งาน ประมาณนี้
ก็ยังดีนะทำให้เราได้รู้สึกว่าเออได้กลับไปสัมผัสงานที่เราเคยได้ทำมาอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้ทิ้งซะทีเดียวอะ ถือว่ามีความสุขในระดับหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วอะไรใหม่ๆมันเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำ ลองเรียนรู้ให้ทันมันนะครับ
ครับ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยกำลังใจเป็นอย่างมากเลยเนาะเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดแล้วก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนหลายๆอย่างเท่าที่คุยมาเนี่ยมัน ทั้งเปลี่ยนเรื่องของสภาวะทางร่างกายลักษณะของการดำรงชีวิต เปลี่ยนทั้งชีวิตเลยอะแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยคนจากคนนครสวรรค์เป็นคนกรุงเทพจากคนกรุงเทพเปลี่ยนเป็นคนระยองแล้วตอนนี้13ปีแล้ว ระหว่างนั้น
ครับ
พี่วัลลภมีหลักคิดในการตั้งหลักยังไงจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วในตอนนั้นตั้งหลักขึ้นมายังไงว่าฉันต้องเดินหน้าต่อในทางนี้แหละ
อืม ก็คือ จริงๆมันเริ่มมาจาก ทางบ้านนะครับ
ครับ
คือ ผมเรียนสูงที่สุดในบ้านแล้ว
ครับ
ตอนนั้น แล้วก็เป็นความหวังของเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็น เสาหลักประมาณเนี้ยแล้วเรามาเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ย
ครับ
สิ่งที่ผมเสียใจมากที่สุดคือผมกลัวว่า ผมจะเป็นภาระของที่บ้าน
อืม อะค่อยๆเล่าไม่เป็นไรผมเข้าใจอารมณ์นี้นะเพราะผมเองก็แบบเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวที่ผมเป็นคนโตเหมือนกันต้องดูแลครอบครัวเหมือนกันแล้วก็ในชีวิตก็มันก็มีความโลดโผนของมันเนาะไปในถึงจุดที่แบบเราประสบความสำเร็จได้แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็วัฏจักรในการทำงานของผมมันก็มีขึ้นมีลง มันถึงขั้นที่แบบว่าผมเคยมีอะไรแล้วไม่มีอะไรอย่างที่พยายามตั้งใจมาสุดๆเลยเหมือนกัน ผมจึงเข้าใจในความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีเนาะแต่ว่าตอนเนี้ย ในตอนเนี้ยพอเราตั้งหลักได้แล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่อยากจะให้แบบว่า อ่า เล่าให้คนที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้ซึ่งอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเนาะ จะได้แบบมีหลักมีวิธีการในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็ก้าวไปสู่ชีวิตที่มีความสุขได้เพราะว่าไอ้เรื่องความเป็นภาระเนี่ยเราไม่คิดอยู่แล้วท้ายที่สุดทุกคนสามารถลุกขึ้นยืนได้ถูกไหมล่ะ ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ ผมแอบไปดูงานแบบ hobby งานอดิเรกนะผมขอขึ้นภาพมานิดนึง เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของเป็นนักกีฬาด้วย
ครับ
ทำงานอดิเรกหลายๆอย่างด้วยที่ช่วยทำให้ตัวเองแบบ มีความ active มีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้นมีอะไรบ้างในภาพที่ผมเห็นนี่คือ เราเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมฮะอ่ะลองเล่าให้ผมฟังนิดนึงได้ไหม
อ่า ใช่ครับ กีฬาก็เป็น โอกาสหนึ่งครับที่จะทำให้เรามีรายได้ แล้วก็มีความมั่นคงนะครับแต่ผมก็คือผมพยายามสร้างโอกาสให้มันหลากหลายอะครับ
ครับ ครับ
กีฬาผมก็เล่นมาเยอะมากแล้วนะ
เล่นอะไรได้บ้างอ่ะ
เล่นมา สมัยเล่นมาตั้งแต่ปี48นะครับ
ครับ
ก็คือเปตอง
เปตองเล่นได้
ว่ายน้ำแบดมินตัน
อ่า
ปิงปองวอลเลย์บอลธนู
ครับ
คือแบบผมลองเล่นมาหมดแล้วอะครับคือพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองว่าเราเหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อว่าจะมีกีฬาไหนบ้างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
แล้วกีฬาอันไหนที่เราชอบสุดเราเล่นแล้วเรามีความสุขสุด
ก็จะมี วอลเลย์บอลธนูแล้วก็เทเบิลเทนนิสนะครับปิงปอง
โอ้ เล่นได้หลายอย่างเลยนะ แล้ว
ครับ
อันไหนที่ลงแข่งบ้างหรือลงทุกรายการ
ก็มีตอนนี้จะเหลืออยู่สองอย่างก็คือวอลเลย์บอลแล้วก็ธนูครับ
ครับ เวลาเราลงไปเล่นวอลเลย์บอลตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไงบ้างในการที่ได้จับลูกบอลในการตีลูกบอลเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นกีฬาผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วคือแบบถ้าได้เล่นแล้วมันจะรู้สึกสนุกสนุกกับมันมันจะรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยเลย
ครับ ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเพราะว่า มันเราเล่นด้วยความสุขครับมันก็จะทำให้เรา อยากเล่นแล้วก็ ไม่รู้สึกเหนื่อย
เนี่ยผมดูภาพในจอเนาะเนี่ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสเออมันมีความสุขจริงๆอะ
รู้สึกว่ามัน
ในเวลาที่ได้เล่นวอลเลย์บอลเนาะ
ครับ
กับทีมเป็นยังไงบ้างมันสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมในการเล่นกีฬาแบบกลุ่มแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มันจะทำให้เรามีความสามัคคีกันนะครับเราจะช่วยกันเราเล่นเป็นทีมนะเราก็จะช่วยกัน คนไหน
ครับ
ด้อยหน่อยเราก็ไปช่วย คนไหนแข็งอะไรเงี้ยก็มาช่วยช่วยกันคือมันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรกับทีมอะไรเงี้ยครับเราเหมาะกับตำแหน่งไหนเราจะช่วย ช่วยเพื่อนๆได้ยังไงอะไรเงี้ย
อื ม ในภาพนี้ก็แข่งมานะครับได้เหรียญด้วยนะตอนนั้นได้เหรียญอะไรฮะในภาพที่เห็นนี่
มัน
อัญมณีเกม
ใช่ใช่กีฬาแห่งชาติที่จันทบุรี
ครับ
ผม มันก็จะมีกีฬาวอลเลย์บอลนั่งวอลเลย์บอลยืนแต่ว่าวอลเลย์บอลยืนเนี่ยผมก็นั่งเล่นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าคนเราค่อนข้างน้อยมีจำกัดก็เลยต้องลงไปช่วย
ครับ อ่า
ครับ
เราเล่นตำแหน่งไหนฮะ
ก็จะได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทองมา
ของผมเล่นเป็น
ภูมิใจ
ส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นตัวเสิร์ฟมากกว่า
ตัวเสิร์ฟนะครับ
เสิร์ฟน่าจะ ครับน่าจะค่อนข้างดีเพราะว่าผมอาจจะเคลื่อนตัวยากหน่อย
ครับ
ครับ
แต่ก็ได้เหรียญทองมานะไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็จะได้เหรียญทองมา หนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญเงินหนึ่งเหรียญ
ครับ
แล้วก็จะ ยิงธนูจะได้ เหรียญทองแดงสองเหรียญครับ
ได้ทองแดงมา2เหรียญผมถามเรื่องยิงธนูนิดนึงยิงธนูเนี่ยมันเป็นกีฬาเดี่ยวและที่เราอยู่กับตัวเองอยู่กับโฟกัสอยู่กับสมาธิ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่เราจับธนูแล้วยิงเข้าไปให้เข้าเป้าหมาย
ใช่ อืม มันก็ ต้องใช้ใจจริงๆครับเพราะว่า
ครับ
มันเหมือนง่ายนะครับแค่จับคันแล้วก็ยิงแต่ว่า
ครับ
จะยิงให้มันเข้าเป้าจะยิงยังไง มันมีอุปสรรคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างยิงธนูเนี่ยมันจะมีเรื่องลมเข้ามาแล้วก็เรื่องใจเป็นสำคัญเพราะว่าธนูมันเหมือนเป็นอาวุธนะครับ
ครับ
เวลายิงเนี่ยมันค่อนข้างแรง
ฮะ
ถ้าผมเคยยิงแล้วมันหลุดเป้านะครับมันแรงลูกมันแตก
ครับ
แล้วเราเลยรู้สึกว่าเราใจแป้วไปแล้วว่าเวลาเราจับอีกทีหนึ่งเราจะไม่กล้ายิง
ครับ
เนี่ยครับมันต้องอาศัยใจต้องนิ่งจริงๆต้องมีสมาธิมากๆผมก็พยายามฝึกมันก็จะได้เรื่องของสมาธิด้วยในการยิงเราจะอยู่อะไรกับ สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย เราต้องอยู่กับมันแบบ จดจ่ออยู่กับมันนะครับมันถึงจะออกมาดี
ครับ อ่าซึ่งก็ถือว่ามีความหมายในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ ถูกไหมครับเพราะว่าพอเรายิงธนูไปเราจะได้สัมผัสความรู้สึกในลักษณะที่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายต้องมีสมาธิต้องมีความจดจ่อไปกับมันตอนนั้นโลกมันก็จะเป็นของเราทั้งใบถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ได้เหรียญทองแดงมาแล้ว การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งหน้าปีหน้าจะไปต่อไหมครับแก้มือไหมเอาให้ได้เหรียญทองมาให้ได้
ครับก็ คิดอยู่ว่าจะไป ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง
นะฮะ
ครับ
ก็
ครั้งหน้าน่าจะเป็นที่ อุดรธานีครับ
ครับประมาณเดือนไหนนะผมจำเวลาไม่ได้
โอ้นานมากเลยครับน่าจะประมาณ ปลายปลายปี69หรือว่าต้นปี70แล้วครับเพราะว่ากีฬามันจะประมาณ2 ปีครั้งครับ
ครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรายังมีเวลาในการซ้อมตอนนี้ทุกวันยังซ้อมอยู่ไหมครับ
ก็มีซ้อมบ้างครับ
มีซ้อมบ้าง
ครับ
อ่ะ ก็ขอให้ถึงเป้าหมายนะครับได้เหรียญทองกลับมาทีนี้ทีมงานส่งซิกผมมาบอกว่ามีภาพตอนที่พี่เขาตัดผมด้วยหมายถึงยังไงครับพี่เขาตัดผมด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ยังไงเอ่ยอันเนี้ยภาพนี้คืออะไร ยังไงเอ่ยเล่าให้ผมฟังนิดนึง
คือ เริ่มจากผมก็ ปกติผมไปไหนมาไหนลำบากผมก็แล้วบางทีผมไปตัดร้านเนี่ยมันไม่ถูกใจ ผมก็จะตัดเองตัดเองโดยใช้กรรไกรนะสมัยก่อนมันก็แหว่งบ้าง อะไรบ้างเงี้ยไม่เท่ากันบ้างแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องผม
ใช้กรรไกรตัดผมตัวเอง
แล้วพอดี ใช่ใช่แล้วมัน
ใช้ตัวเองเป็นหุ่น
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเรียนตัดผมมาหรือยัง
ยังครับ
ยังตัดเองเลย
ใช่แล้วก็จะมีที่ศูนย์ที่เนี่ยครับจะมีโครงการอาชีพเสริม
ครับ อ่า
พิเศษ
ครับ
ก็เชิญวิทยากรมาผมก็ได้หัดจับแบตเตอเลี่ยนครั้งแรก
ครับ
มันก็จะค่อนข้างเร็วก็ตื่นเต้นหน่อยช่วงแรกๆก็ฝึกเราก็จะตัดได้แค่ทรงแบบไขหมดหัวหรือว่าใช้หวีรอง
อ่า
เขาเรียกอะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วงแรกๆก็ คนที่มาตัดด้วยก็ไม่เชื่อมั่นหรอกว่าผมจะตัดได้ กว่าจะตัดได้แต่ละคนนี่เขาก็คิดนานอยู่ครับกว่าจะให้ผมตัด แต่ละพอเห็นผมตัดได้อะเขาก็เริ่มเข้ามากัน
อ่า
ตอนนี้ที่ทำงานเนี่ยผมก็ตัดให้เกือบเกือบทุกคนนะครับ
เอ้า นี่ไงจากที่เริ่มเนาะตอนแรกคนก็แบบกล้าๆกลัวๆเอ้ยตัดดีไหมหูฉันจะไปไหม
ครับ
<laughs> ตอนหลังมาเลยตอนนี้ทั้งออฟฟิศเลยเป็นคนตัดให้
ใช่ใช่ครับก็คือ เริ่มจากผมเห็นคนที่มาฟื้นฟูที่นี่ คนพิการนะครับ
ครับ
เขา ไปตัดผมลำบากแล้วผมเห็นเขาผมยาวมีรังแคอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันทรมานผมเป็นรังแคของคันหัวแล้วผมยังทรมานมากเลยผมก็เลยโอเคตัดให้ดีกว่าอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบสบายหัวแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
อ่า ฮะ ครับ
ก็เลยเริ่มจากจุดนี้อะครับ
ครับ
ก็เลยฝึกตัดมา ก็อยากได้ทรงไหนก็ตัดได้ทุกทรงแต่ว่า
นี่
ก็คือเอาแบบมาอยากได้ทรงไหนแต่ว่าตัดเหมือนไม่เหมือนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าพยายามจะตัดให้มันได้ แต่อย่างที่เขาต้องการนะครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่แบบสามารถเป็นช่างผมประจำสำนักงานซึ่งมีคนไว้วางใจมาให้ตัดกันอยู่ทุกๆวันแบบนี้รู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจครับได้ช่วยเหลือ คนพิการได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ได้ช่วยเหลือสังคมเอาแบตเตอรี่ไปกลับไปตัดให้ญาติที่บ้านด้วยนะครับ
ครับ โอ้แล้วอันนี้ผมแอบถามเขาให้ค่าขนมไหมเวลาตัด มีปะ
ไม่ครับตัดให้ฟรีเลยครับค่าเขาจะให้เงินใช่ใช่ครับคืออยากช่วยมากกว่าครับตอนนี้
ใจดีไปอีก เออ
ถ้ามีโอกาสอยากที่ศูนย์ก็จะมีจัดกิจกรรม เขาเรียกอะไรนะ เคลื่อนที่อะครับกิจกรรมเคลื่อนที่ของจังหวัดอะไรเงี้ย
รับบริการตัดผมเคลื่อนที่
สมัยก่อนใช่ใช่ใช่ผมก็อยากเอาไปตัดให้ชาวบ้านที่นี่แถวนี้ด้วยครับ
อ่า สิ่งที่เราทำเนี่ยที่บอกว่าไปทำให้เขาใช่ไหมหลังจากที่ทำได้ทำให้เขาไม่คิดสตุ้งสตางค์และอยากจะออกไปช่วยดูแลคนในพื้นที่อื่นๆด้วยเนี่ย ความรู้สึกเราอยากจะบอกคนที่ดูรายการอยู่ยังไงบ้างในวันที่เราสั่งโอ้เนี่ยผมชอบภาพนี้มากเลย เหมือนแบบพอเขาตัดเสร็จปุ๊บพอออกมาเอ้ยภาพออกมาเอ้ยรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเราอยากจะบอกเขายังไงบ้าง
แล้วก็ดีใจเห็นเขามีความสุข
ครับ
อันนี้เขา request เองนะครับ เขาอยากได้ทรงนี้เขาตัดออกมา
ผมผมจะแอบถามอยู่เหมือนกันว่าพี่เขา
เขาพอใจเขา
request ทรงนี้เองเลยเหรอที่บอกว่ามีหน้าม้าอยู่หนึ่งแปะอยู่ข้างหน้านี้เขาขอเองเลยเหรอเขาอยากได้ทรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือ
แล้ว
ตัวตึงของศูนย์ <laughs> ของที่นี่ครับ เขาก็ชอบทำอะไรแปลก
พอพี่เขามาถามเราบอกว่าเนี่ยผมอยากได้ทรงเนี้ยเอาแบบหน้าม้านะมีอยู่หนึ่งแปะอยู่ตรงเนี้ยพอเขามาบอกเราเราบอกเราถามเขาไหมว่าแน่ใจเหรออย่างเงี้ยมีป่ะ
คือ ใช่ใช่ผมว่าเอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริงผมก็ จัดให้
พอจัดให้เสร็จปุ๊บมันก็เลยมีภาพย้อนภาพมาเมื่อกี้ตอนนี้เขาบอกเขาเห็น ทีมงานขอดูภาพเมื่อกี้ พอตัดเสร็จปุ๊บ หล่อสุดในสามโลก
อันนี้คือว่าผมก็ชอบมากนะครับภาพเนี้ยแบบดูเขาแบบมีความสุขจริงอะ
<laughs> เออ ครับ เออเราคุยกันมานี่แบบว่าได้หลายเรื่องนะเชื่อไหมพี่วัลลภ หลังจากที่เราคุยกันมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เริ่มต้นด้วยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้พละกำลังใช้พลังใจมากๆในการที่ตั้งต้นมาถึงตรงนี้แต่ พี่ดูสิว่า จากการเดินทางนะหลังจากที่ไปอยู่ที่ระยอง ตั้งแต่ตอนแรกที่แน่ใจว่าจะอยู่ไม่อยู่จนมาถึงตอนนี้13 ปีพี่ได้ทำอะไรไปได้ตั้งมากมาย หลายๆอย่างอาจจะมากกว่าคนที่ทั่วๆไปด้วยซ้ำ พี่รู้สึกยังไงณเวลาเนี้ยที่พี่ได้ผ่านพ้นขีดจำกัด ของสิ่งต่างๆที่เคยคิดว่ามันเป็นขีดจำกัดไป ทั้งหมดแหละ เหมือนทลายกำแพงออกมาแล้ว พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเอง
ครับ
ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ว่า มันรู้สึกว่า มันได้ทำแล้วมันมีความสุขครับ
ครับ
ทุกวันนี้ผม อยู่ที่นี่ผมก็มีความสุข รู้สึกว่า เราอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเราพอใจ
อยู่ที่นี่มีความสุขเราอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเรามีความพอใจและอยู่ที่นี่มีความพอใจ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความสุข
ใช่ครับเพราะเราพอใจในสิ่งที่เรามีอะครับ
ครับ
แค่นั้นเองก็คือถ้าพอใจใจมันก็จะพอไปเองอะครับ
ครับตอนนี้ถือว่าดำรงชีวิตได้ในความสุขตามอัตภาพตามที่เรามียังมีความมุ่งหวังยังมีความ
ใช่ ใช่ครับ
ตั้งเป้าหมายโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในอนาคตไหมครับที่อยากจะทำไปมากกว่านี้
มันก็เป็นไปตาม ขั้นตอนตามณเวลานั้นนะครับคือผมก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติธรรมดาที่สุด
ครับ
ผมอยากจะทำ อย่าง การเรียนรู้ชีวิตของผมผมก็ ทำเป็นปกติคือผมสนใจที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง มันก็เป็นอัตโนมัตินะครับอย่างผมทุกวันนี้ผมก็ฝึกอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนเป็นปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษในชีวิตเลยครับ
ครับใช้ทุกวันให้มีความสุขใช่ไหมทำมันอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน
คือนะ ใช่ใช่ คือ ทำยังไงก็ได้คือผม อยากจะทำตัวให้เหมือนกับ อย่างน้อยๆผมจะทำตัวให้เหมือนกับโฟมที่มันลอยน้ำอะครับ
ครับ
คือ ผมจะต้องอยู่ได้ในทุกสถานการณ์คือ ไม่ว่าเขาไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงผมก็จะอยู่ได้ จะลอยอยู่ จะไม่จมลงนะครับ
ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตได้รู้ว่าในสถานการณ์ในแต่ละสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเราจะอยู่ได้อย่างไรถึงแม้ว่า
ครับ
จะอยู่บนน้ำ เราก็ต้องเป็นโฟมที่ลอยน้ำอยู่ได้ไม่จมมันลงไปอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
และเชื่อแน่ว่าทุกๆคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ เริ่มมีแรงบันดาลใจ นะครับเริ่มคิดได้ว่าหลังจากนี้เราจะดำเนินชีวิตต่อไปให้มีความสุขในทุกวันได้อย่างไร ขอบพระคุณมากๆครับพี่วัลลภ ศรีอำพร
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆจริงๆที่เรื่องราวในวันนี้มันมีคุณค่ามากๆในการต่อเติมสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ชมรายการอยู่ในวันนี้ได้คนพิการดีเด่นด้านคุณธรรมขอบพระคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณ
มีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับขอมีความสุขในทุกวันครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูรายการแล้วก็อิ่มเอมใจเนาะเราได้เห็นพัฒนาการเราได้เห็นการลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ได้เห็นว่าเขาสามารถทำให้ทุกๆวันในชีวิตของเขามีความสุขได้นะครับ เดี๋ยว เราพักกันสักครู่หนึ่งฮะช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆมารออยู่ในสื่ออาสาประชาชนครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์